ล้อลงใหม่ครับผม โรงงาน ระดับโลกครับผมโรงงานเนี้ยโรงงานใหญ่ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น มีเชสท่านแล้วก็สี ดี จี เอ็ม ครับผม ซี ยี่แปด อาร์ เอส ศูนย์ห้า อาร์ อาร์ นี่คือ เอ็น เค ครับผม ซี ดี จี เอ็ม การยก ที สามเจ็ด เอส อาร์ อี ครับผมตัวนี้หล่อๆลงใหม่ครับผมมาทุกวัน หล่อๆครับผมชอบแบบไหนสกิดมาครับผม ตามงบ งบมาเยอะได้ของไปเยอะครับ จะปิดร้านแล้ว หล่อเลยครับผม ใครชอบสกิดมาครับ